สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาที พฤหัสบดีที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสามครับ ผม อยากจะอ่านข่าว หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์หน่อยนะครับ สแกนดูกันสักนิดหนึ่งครับสแกนดูก่อน นี่ฮะ ระทึกระทึกม็อบเหลืองปิดโรงแรมล่าธนาธร ลั่นแค่ฝันร้าย มรสุมโถมอีกกกต.จ่อเชือดคณะก้าวหน้า เพื่อไทยอัดพลังประชารัฐตีสองหน้าปมแก้รัฐธรรมนูญธนาธรซวยซ้ำซากกกต.เล็งเชือดอีกคณะก้าวหน้า ทำตัวเลียนแบบพรรคการเมืองเผยโทษจำคุกสามปี เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอีกห้าปีแถมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงอบจ.เมืองคอนถูกม็อบเสื้อเหลือง ปิดล้อมเข้าออกโรงแรมทุกด้านพร้อมตะโกนด่าไม่ขาดปาก หมายล่าตัวจับค้นรถทุกคัน นี่ฮะนี่เป็นภาพนะครับ เป็นภาพคุณธนาธร ปิดล้อม ปิดล้อม กลุ่มคนเสื้อเหลืองฮือล้อมรถยนต์ต้องสงสัย พาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจภาพซ้าย ประธานก้าวหน้านี่ครับประธานก้าวหน้า เดินออกจากโรงแรมราวดีจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างไปประชุม วางแผนกับผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจ.ในพื้นที่ภาคใต้ครับ รัฐต่อยอด คนละครึ่งเฟสสองเล็งวกเพิ่มวงเงินกว่า สามพัน ล้านครับ และด้านล่างนี้แจ้งจับนางสาวหยาดพิรุณ ปูหลุนยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของวลีเด็ดละแมะอะรือ ให้สัมภาษณ์แจ้งความ ข้อหารักทรัพย์นายจ้างนะครับเงินไปห้าล้านนะครับ ผู้ปกครองยังห่วงกระเป๋าหนักปัญหานักเรียนทหารเกาหลีติดเชื้อโควิด ฝึกเขาบ้าโก เก้าชาติสองร้อยสองนายครับ เถียงเรื่องสุนัขยิงสองผัวเมียดับเนี่ยครับ โอ้โห มือปืนไม่ทนเสียงเห่าตำรวจเอาผิดสี่ข้อหาหนัก อันนี้เป็นสเปเชียลเกษตรกรจี้ปมปริศนาราคายางผันผวนผิดปกติ แจ้ง จดหมายแจ้งสี่ข้อสารสาสน์ไม่ไกล่เกลี่ย อ้างปรับโครงสร้างใหม่เรียกค่าเสียหายสูงเกิน พึ่งศาลพิพากษาชี้ขาดครับ ครับนี่ก็คือทั้งหมดของหน้าหนึ่งของ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ขอบคุณเดลินิวส์ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ